สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเที่ยวทั่วไทยครับ วันนี้ครับสำหรับใครที่มีโอกาสเดินทางผ่านไปผ่านมานะครับ เดินทางมาที่จังหวัดนครปฐมมาในเส้นเพชรเกษมนะครับถ้าเกิดรู้สึกหิวเมื่อไหร่แล้วก็แวะที่ร้านนี้ได้เลยครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นชาลีที่นี่เขาเด็ดจริงๆครับคุณผู้ชมครับเรามาเจอกับเจ้าของกันหน่อยครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่ชาลีนะฮะก็ชื่อเจ้าของร้านเลยลูกชิ้นชาลี
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็จะทำเมนูอะไรครับพี่อันนี้
อ่าก๋วยเตี๋ยวชาลีครับ
อ๋อ
ครับ
นะ อันนี้เป็นเส้นหมี่
เส้นหมี่ครับ
เสน่ห์ของพี่ร้านนี้แตกต่างกับร้านอื่น มีอะไรที่โดดเด่นบ้าง
ก็ที่นี่เราจะทำลูกชิ้นเองภาชนะชุดนี้ทั้งชุดจะแตกต่างจากร้านอื่นออกไป อันนี้จะเป็นลูกชิ้นชาลี
ครับ
ถ้าสั่งว่าลูกชิ้นชาลีปุ๊บก็จะเป็นชามนี้เลย
อ๋อ
ครับ
อย่างลูกชิ้นที่เราเห็นทั้งหมดนี้เลยคือเราทำเองเลย
อันนี้ทำเองหมดนะ อันนี้จะเป็นมังกรนะ อันนี้เป็นหมูแดง อันนี้เป็นลูกชิ้นครับ
อืม แต่เป็นสูตรของทางนี้โดยเฉพาะเลย
เป็นสูตรของทางร้านทำเองครับ
แล้วในส่วนของน้ำซุปเขาบอกเด็ดหรือไม่เด็ดอร่อยหรือไม่อร่อยนะอยู่ที่น้ำซุป
อยู่ที่ลูกชิ้นด้วยนะ ชิ้นนี่สำคัญมาก
แนะนำหนึ่งเมนูที่มาแล้วห้ามพลาด
เตี๋ยวชาลีเนี่ย
นอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่ชาลี
ก็ยังมีลวก
มีอะไรอีกครับ
มีลวกจิ้ม ก็มียำนะครับ มีข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ชอบตรงไหนของร้านลูกชิ้นชาลี
อ๋อคือชอบที่ว่าชามมันใหญ่ก็อาหารก็อร่อยดีนะ
ครับผมชอบตรงไหนฮะ
ค่ะ เอ่อรสชาติค่ะรสชาติแล้วก็ลูกชิ้นอร่อยมาก
อืม ลูกชิ้นอร่อยมาก
ลองต้องลองมาดูค่ะ
ชอบอะไรครับ
ว่าถ้วยใหญ่ดีไม่หกครับ
ถ้วยใหญ่ดีไม่หก ครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมครับเมนูเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับใครที่มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับที่จังหวัดนครปฐมแวะมาที่ร้านนี้ได้เลยครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นชาลีจังหวัดนครปฐมนั่นเองครับสำหรับวันนี้เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ